แฟนฝรั่งจะซื้อบ้านซื้อรถให้ตั้งแต่ออกเดทครั้งแรก ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เขาอะติดต่อกับฝรั่งในแอปหาคู่ แล้วตอนนี้ก็เดินทางมาดูตัวกัน ก็พอมาดูตัวกันก็ฝรั่งก็ถูกใจน้องเขามาก แต่น้องเขาเนี่ยก็ คือก็ยังไว้ตัว คือไม่ได้ไปนอนกับฝรั่งเลยนะคะ วัน 2 วันแรกน้องเขาก็ไม่ได้ไปนอนกับฝรั่ง ก็คือว่าฝรั่งเขาก็ให้เกียรตินะ เขาเช่าห้องให้คนละห้อง แล้วก็ แล้วแต่เธอ ถ้าเธอไม่พร้อมที่จะมาอยู่ห้องฉัน เธอก็อยู่ห้องนั้นไป หรือว่าเธอไม่ถูกใจฉัน เธอก็บอกฉัน ฉันก็ได้ยกเลิกห้อง เออ ฝรั่งเขาให้อิสระนะคะ เขาชัดเจนมาก เขาบอกว่า คือฝรั่งคนนี้ถูกใจน้องเขามาก น้องเขาบอกว่าเขาสังเกตได้ฝรั่งคนนี้ถูกใจหนูมาก แต่หนูอะก็ยังเล่นตัวอยู่ ก็ฝรั่งก็บอกกับหนูว่า เขาจะซื้อบ้านแล้วก็ซื้อรถให้หนู เขาก็ให้หนูเอาโบรชัวร์บ้านมาดูมาอะไร อยากได้บ้านแบบไหนอะไรแบบไหน อยากได้รถแบบไหนอะไรแบบไหน คือเขาให้หนูเอามาดูกับเขา คือพอเนี่ยคือเอาบ้านกับรถมาล่อ ก็ถ้าถามพี่เนาะก็เอามาดูด้วยกันอะไรด้วยกันฝรั่งก็ชี้อันนี้ก็สวยอันนั้นก็สวยอะไรอย่างงี้ คือบ้านก็ราคาก็ 2 ล้านอัพก็ประมาณนี้ แต่นะคะทุกคน หลังจากน้องเข้าไปอยู่กับเขา ไปใช้ห้องเดียวกับเขา นอนห้องเดียวกันอะไรกัน คือฝรั่งคนเนี้ย เขาก็ยังให้ดูบ้านดูรถอยู่นะว่าจะเลือกแบบไหนอะไรยังไง แต่เขาไม่เคยให้เงินเลยค่ะ เขาไม่เคยถามว่า เออ เธอมีภาระอะไรไหมอะไร คือไม่มีเลย น้องเขาก็ไม่กล้าขอเงิน น้องเขาก็ไม่กล้าขอเงิน พี่หนูเพิ่งเดทเขาครั้งแรกหนูก็ไม่กล้าขอเงิน แล้วเขาก็ยื่นข้อเสนอให้หนูว่าเขาจะซื้อบ้านซื้อรถให้หนูอยู่แล้ว หนูกลัวว่าถ้าหนูขอเงินเขา จะเขาจะมองว่าหนูเป็นคนเห็นแก่ได้ หรือว่าจะมาหลอกเขาอะไรประมาณนี้ หนูเลยไม่กล้าพูด ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน4 อาทิตย์ที่เขามาเดทกับหนูครั้งแรกเนี่ย ก็ไปกินไปเที่ยว เขาก็ซื้อของให้มั่ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าของราคาแพงอะไร ก็เหมือนว่าถ้าเขาซื้อเสื้อยืด ตัวหนึ่งเขาก็จะซื้อให้หนูตัวหนึ่งเหมือนกับใส่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่ากินอาหารหรูหราไหมก็ปกติพี่ บางทีเขาก็กินอาหารไทยตามตลาดนัดบ้าง เหมือนตลาดกลางคืนอะไรประมาณเนี้ย แกก็กินทุกอย่างอะ ฟู้ดคอร์ทอะไรเงี้ย ในห้างอะไรที่ตรงที่เขา ถูกๆอะไรเงี้ย แกก็กินหมด เขาไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ ถามว่าดูเสื้อผ้าที่เขาใส่ มันก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรนักหนา ก็ปกติใช้ชีวิตปกติ ไปเที่ยวไปดื่มกันก็ปกติทุกอย่าง คือไม่ได้ถึงขนาดว่าประหยัดขี้เหนียวหรืออะไรประมาณนี้ ก็ปกติถามว่าเปย์ไม่ใช่ เพียงแต่พูดให้เราฟังเฉยๆว่า จะซื้อบ้านกับซื้อรถ คือให้เราเอาโบรชัวร์ทั้งบ้านทั้งรถน่ะมาดู เราก็ดูคู่กับเขา ดูกันแทบทุกวันน่ะพี่4 อาทิตย์ดูกันแทบทุกวัน แต่เขาบอกว่าฉันซื้อให้เธอครั้งนี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่ได้เอาเงินมา เขาว่าเช่นนี้ น้องเขาถามว่าพี่ใจหนึ่งหนูก็เชื่อเขา แต่ใจหนึ่งหนูก็กลัวถูกหลอก อย่างงี้หนูพี่จะบอกให้นะ พี่ไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับหนู4 อาทิตย์น่ะพี่ไม่ได้ไปอยู่กับฝรั่งคนนี้ พี่ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกับหนูบ้างนะ พี่แนะนำตามที่พี่ คิดแล้วกัน คือพี่จะเตือนหนูว่าให้หนูระวังฝรั่งที่ขายฝัน มาขายฝันว่าฝรั่งทุกคนที่เขาเข้าไปในแอปหาคู่เนี่ยเขาศึกษาชีวิตคนไทยละ ถ้าเข้าไปในแอปหาคู่ต้องการหาสาวไทยเนี่ยเขาศึกษาชีวิตคนไทยแล้วว่าคนไทยเนี่ยผู้หญิงไทยเนี่ยต้องการอะไร ผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นแบบไหน อะไรที่จะมาล่อผู้หญิงไทยได้ มันมีหมดอยู่ในนั้น และข้อควรระวังผู้หญิงไทยคืออะไร นี่ฝรั่งอะอย่าไปคิดว่าฝรั่งเขาจะจริงใจ ฝรั่งก็จะเป็นคนซื่อๆพูดอย่างใดคิดอย่างนั้น ฝรั่งโกหกก็มี ฝรั่งเล่ห์เหลี่ยมเยอะก็มี อย่างเรื่องของน้องเนี่ย เจอกันครั้งแรก 3-4 วันแรกอาทิตย์แรกหนูยังไม่ได้ไปนอนกับเขา เขาชอบหนูมาก หนูสังเกตได้ อยู่ๆเขามาพูดเรื่องบ้าน เรื่องรถ คนเราอะหนูเอาง่ายๆนะ ถ้าในความรู้สึกพี่นะ มันแปลกๆ เรายังไม่ได้ไปนอนกับเขาเลย เรายังไม่ได้มามีความรู้สึกว่าอุ๊ยจะใช่หรือไม่ใช่ เราจะถอนตัวหรือเปล่าเขาเสนอให้เราแล้ว อันนี้เขาเสนอนะ ฉันจะซื้อบ้าน ฉันจะซื้อรถให้เธอ เอาโบชัวร์มาดูสิ นี่ เธอก็หนูก็เอาโบชัวร์มาดูอย่างงั้นอย่างงี้ เคลิบเคลิ้มไปกับเขา แล้วเสร็จแล้ว หนูก็ไปนอนกับเขา นี่ อันนี้ถ้าเขาพูดจริงนะ หนูเป็นคนที่โชคดี แต่ถ้าเขาแค่ขุดบ่อล่อเหยื่อ หนูก็ตกไปในหลุม ของเขาแล้วค่ะ ถามว่าเขากลับไปเขาให้เงินหนูไหมเขาไม่ให้หนูไม่กล้าขอ เพราะว่าหนูกลัวเขาจะว่าหนูว่าเป็นคนเห็นแก่เงิน กลัวเขาจะหลุดมือไป เพราะเขาจะซื้อบ้านและซื้อรถให้หนู หนูยังไม่รู้เลยว่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ครั้งแรกเลย ผู้ชายอยู่ๆครั้งแรกหนูอาจจะเป็น1ใน100 1ในล้านที่ว่าเจอครั้งแรกอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถให้เลย ใจกระเฮี้ยนกระหือรืออยากซื้อบ้านให้ผู้หญิงคนนี้อยากซื้อรถให้ผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นไปได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมาก แต่ ถ้าบอกว่า ขณะที่ยังไม่ได้เรายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปอยู่เขา เขาพูดว่าเขาจะซื้อบ้านซื้อรถให้ แล้วหนูก็ยอมไปอยู่กับเขา ไปนอนกับเขา คือเขากลัวหนูหลุดมือเอาง่ายๆเลยกลัวหนูหลุดมือไป ในขณะที่อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยให้เงินหนูใช้ กินด้วยกันใช้ด้วยกัน เขากลับไป เขาไม่ให้เงินหนูสักบาท หนูก็ไม่กล้าขอ หนูก็ไม่กล้าพูดเรื่องเงินกับเขา เพราะว่าหนูกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหลุดมือไป เพราะครั้งหน้ามาเขาจะซื้อบ้านซื้อรถ ครั้งหน้ามันจะมาจริงไหม มันจะมาจริงไหม แล้วจะซื้อบ้านซื้อรถจริงไหม อันนี้หนูจะเพิ่งไปแบบว่าโอ๊ยฉันกำลังจะได้บ้านได้รถจากผู้ชายคนนี้ฉันโชคดีเหลือเกิน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นค่ะ เขาอาจจะเป็นแค่ฝรั่งขายฝันให้กับผู้หญิงไทย หลายๆคน เขาบอกหนูว่าเขามาประเทศไทยครั้งแรก แต่เขา รู้จักสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย อันนี้ถามว่าแปลกไหมไม่แปลก เพราะว่ามันสามารถดูในอินเทอร์เน็ตได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้างอะไรบ้าง สามารถดูในอินเทอร์เน็ตได้ แต่ที่แปลกก็คือ เขา เหมือนมีความคุ้นเคยกับชีวิตคนไทย มากมายเหมือนแบบน้องบอกว่าสังเกตได้เหมือนเขาแบบว่าพยายามแบบว่าเหมือนกับพยายามจะพูดโน้มน้าวจิตใจฉันจะซื้อบ้านให้เธอซื้อรถให้เธอแล้วก็ถ้าพ่อแม่เธอลำบากฉันก็จะดูแลพ่อแม่เธอแต่ตอนเนี้ยนะ ไม่ให้สักบาท หลังจากกลับไปติดต่อมาพูดคุยก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินว่าจะมา เธอลำบากไหมอะไรไหมหนูก็ไม่กล้าขอเขากลัวเขาจะหลุดมือไป ก่อนที่หนูจะได้บ้านได้รถน่ะ หนูดูก่อนลองถามเขาซิว่าเธอทำงานอะไรแล้วก็ลองเดือดร้อนสักครั้งหนึ่งลองเดือดร้อนสักครั้งหนึ่งสิ ในเมื่อเขาจะซื้อบ้านซื้อรถให้เราเนี่ยแสดงว่าเขามีฐานะในระดับหนึ่งที่ซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยนะคะบ้านที่ดูนะคะก็ราคา2 ล้านอัพที่เอาโบรชัวร์มาดูนะ ก็ตกลงกันจะซื้อที่ในกรุงเทพดีหรือจะซื้อที่ เมื่อจังหวัดที่อยู่ชายทะเลดี คือเหมือนสร้างฝันเหมือนสร้างฝันแต่ยังไม่ได้ให้อะไรเลยสักอย่างยังไม่ได้เห็นเหมือนหลับตาแล้วคิดไปอุ๊ยฉันจะได้บ้านหลังนั้นหลังนี้สิแบบนั้นแบบนี้จะซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบนั้นแบบนี้เพ้อเจ้อไปยันถึงในเฟอร์นิเจอร์ขอโทษด้วยพี่ใช้คำว่าเพ้อเจ้อขอโทษนะคะคือ คิดไปถึงว่าเฟอร์นิเจอร์ข้างใน จะซื้ออะไรมาใส่ก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตในอะไรว่าจะต้องใช้ถ้าบ้านแบบนี้ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้ไหม ระวังเขาจะขายฝัน หนูลองเดือดร้อนดูสักครั้งสิลอง ติดต่อกันทุกวันโทรคุยกันทุกวันหนูลองโทรไปหาเขาสิเธอตอนนี้ฉันเดือดร้อนมากเลย หนูกล้าไหมหนูกลัวเขาหลุดน้องเขาบอกว่าหนูไม่กล้าพี่หนูกลัวเขาหลุด เราแนะนำน้องเขาไปแล้วน้องเขาว่าหนูกลัวเขาหลุดอันนี้ก็เลยน้องก็เลยให้ พี่ลองไปเล่าเรื่องหนูซิว่า พี่ๆหรือน้องๆที่อยู่ในเพจของพี่เนี่ยเขาจะแนะนำหนูว่าอย่างไรก็ คือพี่อะแนะนำน้องเขาว่าน้องลองเดือดร้อนสักครั้งสิ เอาไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาที่เดือดร้อนตอนนี้มีความจำเป็นต้องใช้เงิน 200,000 บาท จริงๆเทียบกับเงิน2 ล้านที่2 ล้านบ้าน2 ล้านฝาแล้วก็รถอีกคันนึงที่เขาจะให้ครั้งหน้าเนี่ย มันนิดหน่อย ลองบอกเขาซิว่าเราเดือดร้อนเรามีความจำเป็นลองคิดเรื่องที่ว่าเราเดือดร้อนจริงๆที่เราจะต้องใช้เงิน 200,000 เนี่ยดูซิเขาจะให้เราไหมดูซิเขายังติดต่อกับเราไหมน้องอย่าไปถลำใจกับเขามากมายนะอันนี้คือในพี่แนะนำน้องเข้าไปอย่างนี้เอาน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังแนะนำน้องเขาหน่อยว่า ฝรั่งคนนี้เป็นอย่างไรแต่สำหรับพี่พี่มีความรู้สึกว่าอาจเป็นไปได้แต่เปอร์เซ็นต์น้อยแต่ ขายฝันให้กับสาวไทยเพื่อหลอกอยู่กับเรา ในช่วงที่เขามา holiday เป็นไปได้สูง แต่หลังจากกลับไปเขาก็ยังติดต่อมาอยู่นะคะแต่ก็ไม่เคยพูดเรื่องเงินและก็ไม่เคยพูดเรื่องบ้านเรื่องอะไรอีกเลยก็คือก็ติดต่อคุยกันรักเธอคิดถึงเธออยากมาหาเธออะไรประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะมาหาเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงแต่ช่วงที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะเอารูปบ้านรูปรถรูปเฟอร์นิเจอร์จะซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบนั้นแบบนี้คือประมาณว่า หลับตานี่เห็นภาพทุกอย่างอะไรประมาณนี้ก็ น้องๆมาแนะนำน้องเขาหน่อย แล้วจากคนที่เคยเข้าไปในแอปหาคู่ หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คนบางคนน่ะผ่านมาเป็น10อยู่ในแอปหาคู่นะก็ผ่านมาเยอะมากมายถูกฝรั่งหลอกมั่งอะไรมั่งใครมีประสบการณ์แบบนี้แนะนำน้องเขาหน่อย แนะนำน้องเขาหน่อยพี่ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับแอปหาคู่นะเพราะว่าพี่ไม่ได้เคยเข้าไปในแอปหาคู่แต่ เท่าที่พี่ฟังน่ะพี่มีความรู้สึกเหมือนว่าเป็นฝรั่งขายฝันฝรั่งหลายๆคนชอบมาขายฝันให้กับสาวไทยว่าอย่างนั้นอย่างงี้เพื่อหลอกอยู่ในช่วงที่เขา ไป holiday และบางคนนะไม่ได้หลอกครั้งเดียวนะ ไป holiday ประเทศไทยไปเดตกัน4ครั้ง5ครั้งก็ยังขายฝันเช่นนั้นอยู่โดยที่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมมั่งอะไรมั่งคือหลายๆคนโดนแบบนี้ก็เอามาแนะนำกันหน่อยอย่าด่าอย่าว่ากันเพราะว่า เราเป็นคนไทยบางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะฝรั่งพูดจริงไหมเคยได้ยินว่าฝรั่งเนี่ยเป็นคนไม่โกหกฝรั่งนี่จะเหมือนกับบางคนนี่มาเล่าให้ฟังว่าเจอฝรั่งครั้งแรกแฟนฝรั่งก็ซื้อแหวนเพชรให้ให้เงินเป็นล้านบ้างอะไรบ้างอันเนี้ยถ้าเทียบกับของหนูแล้วมันก็ไม่ได้เยอะมากมายเพราะบ้านราคา2ล้านกว่ารถอีก คันหนึ่งเพราะว่าบางคนก็เล่าให้ฟังว่าเจอกับฝรั่ง ยังไม่ได้แต่งงานกันฝรั่งก็ซื้อที่ซื้อบ้านให้บางคนให้เงินเป็นสิบๆล้านก็มีอันนี้ถ้าถามพี่เนาะบางคนก็หนูอย่าไปเชื่อทุกคนไม่ได้นะคะหนูอย่าไปเชื่อทุกคนที่เล่าไม่ได้นะคะเขาจะเล่าความจริงให้เราฟังไหมบางคนน่ะ เล่าเพื่อทับถมเราเฉยๆบางคนอยากจะอวดใส่เราเฉยๆบางคนก็ยังทำงานหาเงินอยู่เลยแต่ว่ามาหลอกเราว่าแฟนฝรั่งซื้อนั่นให้ซื้อนี่ให้บางคนซื้อเองบางคนมาหลอกว่าฝรั่งให้เงินใช้ส่งเงินให้ใช้เดือนละแสนสองแสน บาททุกเดือน แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานกัน ถ้าแสนสองแสนบาทแล้วเขายังไปทำงานอยู่นี่มันก็ไม่ใช่แล้วนะคะหนูอย่าไปเชื่อฟังคนไทยที่เล่าต่อๆกันมาว่าอุ๊ยฝรั่งให้เงินเท่านั้นเท่านี้หนูต้องเห็นกับตาค่ะอย่างเรื่องของหนูเนี่ย ระวังไว้นิดหนึ่งก็ดีพี่ก็ไม่อยากให้หนูเสียใจเนาะเราเสียตัวไปแล้วเราจะมาเสียใจเรื่องอย่างนี้อีกให้ฝรั่งหลอกมันก็ไม่ถูกนะคะอ้าวมาแนะนำกันหน่อยอย่าด่าอย่าว่ากันเพราะแต่ละคนก็มีประสบการณ์ไม่เหมือนกันบางคนน่ะ ก็คิดว่าฝรั่งซื่อสัตย์ก็เท่านั้นเองเขาไม่ได้มีจิตใจแยบยลหรือว่าอยากมาคุยอวดอะไรทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นก็แนะนำกันดีๆนะคะทุกคน